สวัสดีครับ เรามาสู่ในช่วงกาชาเกลือกับมิเนะนะครับผมก็วันนี้เรามาอยู่ในเกม Seven Knights นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมเรียกว่าชื่นชอบมากมาเป็นเวลายาวนานแล้วนะ ก็เล่นในเซิร์ฟเกาหลีตั้งแต่แรกเลยครับ ซึ่งรอบนี้เราจะมานั่งเปิด หมื่น กว่าบี้นี่แหละครับนะว่าจะมาสุ่มตัวละครว่าจะได้ตัวอะไรกันบ้างนะ เพราะว่ามันก็มีเยอะแล้วอะแต่ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นเกมแรกนะครับที่ผมเติมเยอะมากเป็นเกมมือถือที่เติมเยอะแบบไม่น่าเชื่อ แต่ไม่เคยได้เลยนะครับ ก็เลยเพิ่งเลิกเล่นไปสักพักหนึ่งอาจจะประมาณสี่ สาม สามเดือนที่แล้ว อ่า อันนี้เป็น ไอ ดี ของน้องครับ ก็เขาบอกว่าเห็นผมเนี่ยเกลือหัวร้อนมาหลายวันแล้ว เห็นทุกๆครั้งที่เปิดมีตัวใหม่ๆมานี่ไม่ได้เลยสักที ผมสะสมมาให้พี่โดยเฉพาะ โอ้โหกินนี่น่ารักเลย <laughs> แล้วมาดูกันดีกว่านะครับว่ารอบนี้ rate อะไรนะ rate นี้ โอเค รอบนี้ rate ครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เออ ก็คือจะเป็นกล้าหาญนะครับ แล้วก็พี่ตัวเกราะนี่นะ ที่แบบเพิ่งมาใหม่เท่ๆเลย ส่วนสัตว์เลี้ยงนี่ก็ช่างมันครับ เพราะว่าผมว่าสัตว์เลี้ยงน่าจะมีเยอะแล้วนะ เดี๋ยวดูแป๊บ อ่า โอเคครับ สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงเหลือๆแล้วครับ คงไม่ต้องใช้อะไรมาก งั้นก็เราจะเปิดตัวละครทั้งหมด หนึ่งหมื่น กว่าบี้นี้เลยนะ โอเค อ๋อ เราจะกล่อง S แล้วด้วย ดีดีดีมากครับผม โอเค งั้นเรามาเปิดตั้งแต่กล่องแรกกันเลยดีกว่า รอบแรก สองร้อยห้าสิบ โก เนี่ย <laughs> ผมบอกแล้วว่าผมเปิดเนี่ย แม่งไม่เคยจะมีอะไรดีเลย แม่งโผล่มาสามใบ นี่คือน่าจะขั้นต่ำแล้วนะ หนึ่งตัวครับ สองตัวครับ อื้อหือ ยูรินะครับ เอเรียล แล้วก็พี่แมว โอเคไหม รอบสองครับ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เยอะ เยอะ เยอะอยู่ เยอะอยู่ อ่ะ กวนอู อ่ะ พี่แมว อ่ะ ไม่ดีละ เริ่ม เริ่ม ไม่ดีละ นี่ไง <laughs> คือผมเชื่อไหมว่าหลายๆคนเนี่ยมาเล่นเกม Seven Knights นะครับ เพิ่งมาเล่นใหม่ๆเงี้ย แล้วแบบ เฮ้ย ทำไมรู้สึกเปิดง่ายจังเลย เปิดกี่ทีก็เจอไปหมดเลย คือมันเป็น skill newbie ที่ผมรู้สึกเจอบ่อยมากเลยนะ อ่ะ เจอไหมพี่มังกร โอ้โห พี่เสี่ยว ไม่เจอครับ <laughs> คือผมบอกเลยว่าเกมนี้เป็นเกมที่ผมรู้สึกเกลือที่สุดในโลกแล้วนะ และทุกๆคนที่ผมชวนมาเล่นคือเขาจะมี อ่า สิ่งที่เรียกว่าโชคใหม่ๆ ที่ผมแบบไม่รู้จะอิจฉา เอ๊ะ ได้กล่อง S แล้ว โอเค ดูสิ เอ้ย หกดาว เอ้ย โอเคอยู่ ถ้าหกดาวผมว่า โอเคนะ หกดาวสองตัว <laughs> เอ้ย มันเป็น rate up เหรอ อันนี้ผมไม่รู้นะ ทำไมหกดาวสองตัวเลยอ่ะ เอ้ย ผมไม่เคยเปิดได้หกดาวเลยนะ โอเค เราได้กล่อง S แล้วนะครับ โอเค งั้นเราเริ่มต่อกันเลยดีกว่า ยาวๆไปครับ อันนี้ก็ มา ฮึบ สี่ อ่า วิกตอเรีย ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาครับ ไม่เอาทั้งนั้น โอเค เมื่อกี้เท่าไหร่แล้ว สี่ นี่นะกี่รอบแล้ว เออ ผม เดี๋ยวผมค่อยดูแล้วกัน เอาเป็นว่าเรายิงยาวไปเลย อันนี้ก็เปิดเลยครับ อือหือ ยาวๆไปครับไม่น่า เอ้ยอ่ะพี่คา คือมันชื่อคาหรือใครหรืออะไรนะผมลืมไปแล้วอ่ะห้าดาวนะครับก็โอเค ผมว่าเขาน่าจะยังมีไม่ครบนะยังไม่ครบเวลห้าสิบ มามีแสงไหมแสงมาแสงมา คืออย่างน้อยขอแบบมีแสงก็ได้นะคือผมก็ไม่ได้ว่าอะไร โอ้โหแล้วก็สองดาวเหมือนเคยน่ารักเอ้ยสามสองใบเหมือนเคยนะครับก็ไม่มีอะไรเช่นเคย โอ้โห เนี่ย เชื่ออย่างว่ามันเป็นเกมเดียวที่ผมแบบโชคไม่มีมากเลยเนี่ยดูดิไอ้มะเขือเอ้ย ไม่คุ้มโอ้ได้บีแล้วครับ น่าจะได้กล่อง S อยู่สองรอบอยู่เหมือนกันนะ โอเคตัวนี้ไม่ไม่โอ้โหเจอแต่ อันนี้เปิดการหาตัวหรือว่า เปิดหาสัตว์ในสัตว์สวนสัตว์เนี่ยฮะยาวไป อืมโผล่มากกระสองใบไม่ได้เหรอโอ้โหเนี่ยใบฟรีไม่เคยจะได้เลยเลยครับ เอ้ย ยิปปี้ โอ้โห ทำไมทำไมผมถึงได้หกดาว เยอะจังวะ <laughs> เอ้ยเป็นผมผมรู้สึกคุ้มมากเลยจริงๆ <laughs> โอ้มาถึงหกดาวเลยครับ ชิวๆเลย อ๋อก็ผมก็ยังคงได้สองใบเหมือนเดิมนะก็ ก็ยังคงไม่มีอะไรนะครับ เป็นการเปิดที่ก็เรียกว่ากระหน่ำ summer sale มากนะครับ ไม่น่ามีใครเปิดกระหน่ำขนาดนี้เลย <laughs> อ่ะห้าดาวก็ยังโอเคเอาเผื่อไว้ผสมแล้วได้เจออะไรดีๆนะครับแล้วที่เหลือก็เป็น <laughs> มนุษย์พันธุ์จากสวนสัตว์ เออนี่ไงนี่คือสิ่งที่ผมพูด อ่ามาดูปี พีโอ้นี่แย่หกดาวอีกแล้วว่ะเฮ้ยทำไมหกดาวมันเยอะจังวะ แล้วก็กลับมาลูปเดิมครับกับไพ่ฟรีสองอันนะ โอ้โหอือหืออ่าเหอ <laughs> อีกอันหนึ่งได้อีเออไม่ดีโอ้กล่อง A แล้วก็ยังเหมือนเดิมครับฟรีอยู่สองอัน อ่ะก็โอเค แต่ว่า มันตกเมตาไปแล้วนะตัวนี้ครับมันตอนแรกใช้ถือว่าโอเคเลยหลังมาปุ๊บ ก็ยังเป็นตัวฟรีอยู่นะครับสองตัวเหมือนเดิม ตอนเนี้ยตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบมากเลยนะมันน่ารักดีจำชื่อมันไม่ได้เหมือนกันอ่ากำลังถึงครึ่งทางแล้วครับมันต้องอย่างนี้รู้สึกชื่นใจ ห้าดาวอ่าไม่เอาสิไม่เอา โอ้โห อีวานจ๋า กูมีมึงจะจะเวลน้อยแล้ว <laughs> นี่ยังไม่เจอกล้าหาญเลยเนาะใช่ไหมเอ้ย เจอสามใบครับ อืม กล้าหาญมีไหมกล้าหาญกล้าหาญไม่มีครับ ยาวๆไปโอ้โหการ์ดเยอะว่ะมาต้องมีแล้วต้องมีแล้วโอ้ห้าดาว ตัวนี้มันก็ดีนะ เอาไว้ลงแบบ พวกบอสต่างๆนานาครับ อันเน่โอ้โห ตอนกูเปิดแต่มึงไม่มาละครับ มาโผล่ไอดีนี้ทำไม <laughs> โอ้ยินดีด้วยนะ ตัวนี้เป็นตัวที่เรียกว่า ถามว่า skill มันดีไหมก็ก็ดีนะครับ แต่ว่าเออหลักๆเลยคือมันน่ารักมาก คือตอนแรกที่มันโผล่มาที่ผมเติมปึ้งกูกะว่ากูต้องได้สักตัว ได้แค่ตัวฟรีโอ้กูไม่รู้จะดีใจหรือเปล่า <laughs> เออ มา อันนี้คาม่าเผื่อมัน awake นะครับ เก็บเก็บไว้ คนอะไรชื่อกรรมไม่ใช่นะ คนละคาม่ากัน ตัวเนี้ยขอมากกว่าสองได้ไหมอย่างน้อยก็สามได้ไหมรู้สึกแบบ รู้สึกเสียใจเวลาแบบเปิดมาเจอแบบอะไรพวกนี้ ไม่เจออะไรแล้วก็จะไม่อูหู โอ้โห โหเรียกว่าเลียข้างล่างนี่เป็นจังหนับเลยนะ โอ้โห ได้เอเรียหกดาว อ่า ไม่เอาได้ไหม แม่สไปเนี่ย ห้าดาว ห้าดาว เฮ้ย ห้าหกดาวเดี๋ยวนี้มันเปิดง่ายขนาดนี้จริงๆแล้วเหรอ โอเค ไหนดูซิว่า เราจะเจออะไรอีกไหมนะ ห้าดาวอีกแล้วครับ โอ้โห นี่ผมไม่เคยเปิดได้ห้าดาวเยอะขนาดนี้แต่คือไม่ต้องการห้าดาวแล้วครับ ตัวตัวตัวแรงมาเถอะนะ อ่า ไม่มีครับ ไม่มีครับ กวนอูมาอีกแล้ว เสี่ยวมา ไม่เอาครับ อืม คาริน เออ เอาดีๆมาหน่อยนะ โอ้โห ไม่เอา โอ้เจ้าแมวน้อยครับ โผล่ตลอดเลย โผล่จนแบบ คือจริงๆเดี๋ยวนี้มันปรับ rate ในการลงแบบผจญภัยปกติแล้วนะครับ หาง่ายกว่าเปิดอีก ไอ้บ้าเอ้ย อื้อหือสามใบ ถือว่าก็ก็สดชื่นนิดนึงครับ อ่า หรือไม่ หรือไม่ ไม่สดชื่น <laughs> ได้กล่อง S แล้ว โอเค ได้ S มาสองอันแล้วนะครับ เราได้พี่เบน อ้าวโหยทำไมถึงโผล่มาบ่อยจังเลยทำไมกูเปิดไม่เจอ โอเคครับ ก็ยินดีด้วยนะฮะ ได้เวลเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะฮะโหสบายใจกันเลยทีเดียวโหตัวนี้มาออกบ่อยนะครับกล้าหาญอยู่ใน raid ยังไม่โผล่มาเลยนะครับ กล้าหาญนี่ผมอยากได้จัง ตัวมันเท่ดีอะ แม่ไม้มวยชายการเปิดเนี่ยเอาจริงๆมันมันรวดเร็วมากเลยนะ <laughs> หลายๆคนจะแบบ เฮ้ย เติม Seven Knights เนี่ยมันเติมเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห รอบหนึ่งก็แพงแล้วนะครับ เรียกได้ว่าพอเริ่มหัวร้อนเนี่ย โอ้โห ยิ่งคึก พอยิ่งคึกยิ่งเปิดเร็ว พอยิ่งเปิดเร็วปุ๊บ งานการไม่ต้องทำแล้วครับ ตังค์นี่หมดตัว ข้าวนี่จะกินข้าวมันไก่ได้กินข้าวจานหนึ่งกับไก่ครึ่งชิ้น <laughs> ไม่เจออะไรอีกแล้วนะครับ โอ้โห แม่ย้อย <laughs> เยอะมาก มา มันต้องมีสบาย ผมเชื่อในนั้นมันต้องมีแสง ไม่ดีแล้ว เริ่มไม่ใช่ ก็ก็ยังอ่ะ อือหือ โอ้โห เอ ไม่มีเลย โอ้โห อะไรเนี่ยโอ้โหไม่รู้จะร้องไห้ดีไหม โอเค เดี๋ยวผม เคลียร์ตัวแป๊บนะครับ let's go let's go back to our road ตืบ สามใบสามใบ มาสี่ วิกตอเรียไม่เอาไม่เอาสักอันอะไม่เงย <laughs> ไม่ต้องโอ้กล่อง B แล้วครับ เดี๋ยวเปิดนี้เสร็จเดี๋ยวผมไปเปิดกล่อง S อะไรพวกนั้นนะ เออด้วยอู้ลูดี้ลูดี้นี่ผมอวยมากเลยนะไอ้จริงผมแบบสะสมไว้เยอะมากชนิดที่ว่าทำเวลห้าสิบได้รอมัน awake จนกูเลิกแล้วเนี่ยไม่ยังไม่ awake เลย ก็ไป awake จนครบรอบทุกตัวแล้วลูดี้ไม่ถึงสักที โอเคได้ถือว่าตัวดีนะครับรูดี้ โอเคก็เอาจริงๆดูจากที่ผมเปิดรอบนี้ก็ถามว่าเกลือไหมก็ผมว่าไม่เชิงเกลือนะเพราะว่าได้เรื่อยๆนะครับดีกว่าที่ผมเปิดเองเยอะเลยแปลว่ามันต้องเป็นไอดีคนอื่นใช่ไหมผมถึงจะเปิดได้ดีเนี่ย <laughs> โอ้เมื่อกี้ถือว่าใบเยอะเหมือนกันนะแต่เปิดไม่ได้เลยเลยนะ มีไหมมีไหมไม่มี <laughs> โอ้การเปิดให้มันไม่มีทำไมมันดูช่างง่ายดายขนาดนี้ก็ไม่รู้นะครับเราจะเก็บ พันบี้ไว้อ่าเขาเรียกว่าบูชาไอดีนี้นะครับ เพราะนั้นเราจะเปิดหมื่นบี้นะเราจะเปิดได้อีกกี่รอบนะอีกสองรอบนะครับมาดูกันว่าจะได้อะไรเพิ่มอีกไหมมาอีกสองรอบนะครับสองรอบสุดท้าย let's go อืมสี่ใบ สี่ใบรอบข้างนั้นใบกลางผมไม่นับได้ไหม หกดาวอ่ะเออ <laughs> เอามาทำไมไม่รู้เหมือนกันเนี่ยตอนนี้รู้สึกว่าตัวปั๊มอาวุธก็มีเยอะแล้วนะครับรอบสุดท้ายครับ ได้กล่อง A ว่ะ โอเค ต้องได้ตัวดีๆห้าดาวครับไม่เอาไม่เอา โอ้เกลือแดก <laughs> เพราะกูบอกไม่เกลือเท่านั้นแหละเกลือรับประทานเลยโอเคนะครับตอนนี้ก็ได้กล่อง A อยู่นะ แต่ว่า เรามาไอ้นี่ก่อนดีกว่า เปิดกล่อง S กันนะครับ ก็จะมีใบไพ่แลนะครับที่แบบเขาได้มาก็บอกให้เปิดเลยก็โอเคนะเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้อะไรนะครับกล่องนี้ อืมก็โอเค ตัวใหม่นี้เหมือนจะโหดหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจเรื่อง skill นะครับไม่ได้ติดตามก็โอเคนะผมว่าน่าจะโอเคที่สุดในนั้น <laughs> โคตรกากเลยไอสัตว์เลี้ยงเนี่ยเมื่อกี้ อ๋ออันนี้เลือกได้นะครับเดี๋ยวปล่อยเขาเลือกแล้วกัน โอเคงั้นก็ มีพวกค่าดาวนะครับทุกครั้งที่เปิดก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเราจะได้ตัวอะไรบ้างเนาะ ฮึบ สกูบัส <laughs> เกลียดหน้ามันได้บ่อยเกินไปแล้ว พี่ชันเซเลอร์นะครับ มันจะได้ตัวแรบ้างไหมเนี่ยไอ้นี่ก็ดีนะครับไว้ลงบอสไอ้ ชื่ออะไรนะ
소녀보다
ไอ้ไอ้ไอ้บอสวัวเออ ง้อหกดาวอ่ะ
를 위하여
เดี๋ยวอันนี้ไปเพิ่มเวลได้ครับ เห็นมันมี awake อยู่ อืม นินจานี่ก็เบื่อหน้ามัน คาดินนี่เบื่อเกินไปแล้ว โอ้โห อันนี้ชื่ออะไรไม่รู้นะครับ ผมไม่ได้ทำเหมือนกัน ตัวมันค่อนข้างมี skill คล้ายๆลินนะ แบบเพื่อ passive นะ ไม่ได้หมายถึงว่าท้าตี มังกรลินโผล่มาเลย เอาไงอะ อือหือ แล้วได้ตัวเดิมครับ ผู้เสยหัว เอาหกดาวได้ไหม นี่ได้แต่ตัวซ้ำๆเดิมๆเลยนะเนี่ย เนี่ยดูดิ เกม bug ปะเนี่ย มีอะไรไหม โจ๊กเกอร์ก็มา นี่ไงพี่ดำ ตก meta ไปแล้วลูกเพิ่งโผล่มา อืม พี่ Little Mermaid นะครับ ไอ้นี่ก็มันชื่ออะไรนะ อ่า บาเตียน เออ ก็ถือว่าดีนะครับ ตีดันกิว ถือโลกนี้ไปไกลๆเลย อีวานหกดาว เอ้ย ได้หกดาวก็ผมว่าคุ้มแล้วอะเพราะว่า <laughs> ไม่ต้องโผล่มา โหเสี่ยวนะครับ พี่หนูนินจานี่โผล่ด่านแปดเยอะมาก เซอินนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงว่ามีเยอะกันขนาดไหน ไอ้นี่ก็ไม่จำเป็นทำไม่มีตัวเวกทำไมมันเหลืออีกกี่อันวะเนี่ย ทำไมผมเหมือนโดนหลอก <laughs> ก็ยังไม่เจอตัวแลนะ ตัวที่แบบเราเปิดห้าหกดาวเนี่ย ก็ยังเป็น ตัวกะโหลกกะลานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาเว็บมาได้เมื่อกี้ ไม่มีอะไรครับ มันมีเท่าไหร่วะเนี่ย ผมเปิดกี่รอบเนี่ย โหพี่ดำห้าดาวก็ยังมาว่ะ ตัวอื่นนี่กะโหลกกะลามาก โอ้ ได้อยู่ จะพอไม่พอนะ โหมีแพนด้า จริงๆ ถ้าขายก็ดีนะ เพราะว่าจะได้เอามา up skill passive นะ จริงๆผมว่า ขายจะดีกว่าบวกหรือเปล่ายังไม่ค่อยแน่ใจเลย โอเค หมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือกล่อง S สองอันนะครับ แล้วก็ ไอ้การ์ดแรกอีกสองอันนะ มาดูกันว่า S แรกเราจะได้อะไร มันมีอะไรดีๆบ้างผมนึกไม่ออกเลย สัตว์เลี้ยงเหรอ สัตว์เลี้ยงไม่เอานะครับ เอาเอาตัวแบบ Dark Dark Knight เหรอ ก็ไม่ดีเท่าไหร่ มา ดูกันดีกว่าเราจะได้อะไร โอ้โห
이거 완전 애송이 싸움 아니야?
ตัวที่ไม่อยากได้ที่สุดเลยเนี่ย โอ้ยลิง อ่ะกล่อง S ที่สองนะครับ กล่อง S อันที่สอง ได้อะไร มา แต่โอ้โห อ่าทำไมได้ตัวกากอย่างนี้ โอเค อันนี้เลือกหรือเปล่า ไม่เลือกครับ โอเค ได้ได้ลูดี้เหรอ แปลว่าถ้าผมได้ตัว Dark Knight น่าจะโอเคกว่านะครับ นี่ก็ไอ้นี้เป็นอีกหนึ่งที่อันที่เลือกนะ น่าจะเลือกตัว rare หมดนะครับ เพราะว่า อืม ตัว rare หมดเลย โอเค งั้นก็หมดแล้วนะครับ ยังไงก็คลิปนี้ก็จบเพียงลงเท่านี้ เอ้ย จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม ยังไงก็สำหรับใครที่ชื่นชอบกาชาเกมใดๆก็ตาม ฝากกดติดตามและกดไลค์กันไว้ด้วยนะครับ มีอะไร comment กันไว้ได้ มาคุยกันได้กันที่ใต้ comment นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาดูและกด subscribe นะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ